ไปรษณีย์ไทยใช่ไหม
เอ้าไม่ว่างรับเหรอคะเนี่ย
ไม่ไปรษณีย์ไทยใช่ไหม
ไปรษณีย์ไทย
สวัสดีครับไปรษณีย์ไทยมีบริการครับ
ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุตกค้างที่ไม่สามารถจัดส่งได้ ติดต่อเจ้าหน้าที่กด 9
ติดต่อนานจัง
นานจังนะคะ
ติดต่อนานเกิน
นานเกินไปเนาะ
ไปรษณีย์ไทยใช่ไหม
เอ้าไม่ว่างรับเหรอคะเนี่ย
ไม่ไปรษณีย์ไทยใช่ไหม
ไปรษณีย์ไทย
สวัสดีครับไปรษณีย์ไทยมีบริการครับ
อ้าวโทรมาไม่ใช่เหรอคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คนโทรไปใช่ไหม
ไม่ได้โทรไปค่ะนี่อยู่เฉยๆค่ะ
อ๋อครับโทรไปแล้วก็ท่านแจ้งอะไรบ้างครับ
อะไรนะคะ
ท่านแจ้งข้อมูลอะไรบ้างจากทางครับ
ไปพูดภาษาไทยให้ชัดก่อนดีไหมคะเนี่ย ฮัลโหล
อ้าว
อันนี้สาขาไหนคะเนี่ย
ไม่
นะครับผมนี่ครับผมเป็นหนึ่งในมิจฉาชีพนะครับผมโทรเข้ามานะฮะแหม่ เสียดายพูดภาษาไทยไม่ชัดไม่งั้นอีกนิดนึงนี่ต้อนได้แล้วไม่เนียนไม่เนียนไปฝึกมาใหม่ไปเรียนภาษาไทยมาก่อน
แล้วเขา ไม่บอกสาขาด้วย
ไม่บอกสาขาด้วย
แต่บอกว่ามาจากไหน
โทรมาแล้วบอกว่าอันนี้ติดต่อมาเรื่องอะไรครับ <laughs> ไปฝึกมาใหม่
เออ
ไม่เนียนนะจ๊ะ
ใช่แต่ว่ามาจากไปรษณีย์ไทย
เอ้ยเดี๋ยวให้ดูเบอร์อะไร อันนี้เบอร์ขึ้นแบบโทรจากฝรั่งเศส อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับดูไว้นะฮะบวก333นะฮะ มิจฉาชีพ1,000,000%ค่ะ
จ๊ะโอ๋สรุปให้
จะสรุปให้มันมุกเก่าแล้วค่ะน้อง
โอเค ติดต่อนานจัง
นานจังนะคะ
ติดต่อนานเกิน
นานเกินไปเนาะ
ไปรษณีย์ไทยใช่ไหม
เอ้าไม่ว่างรับเหรอคะเนี่ย
ไม่ไปรษณีย์ไทยใช่ไหม
ไปรษณีย์ไทย
สวัสดีครับไปรษณีย์ไทยมีบริการครับ
อ้าวโทรมาไม่ใช่เหรอคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คนโทรไปใช่ไหม
ไม่ได้โทรไปค่ะนี่อยู่เฉยๆค่ะ
อ๋อครับโทรไปแล้วก็ท่านแจ้งอะไรบ้างครับ
อะไรนะคะ
ท่านแจ้งข้อมูลอะไรบ้างจากทางครับ
ไปพูดภาษาไทยให้ชัดก่อนดีไหมคะเนี่ย ฮัลโหล
อ้าว
อันนี้สาขาไหนคะเนี่ย
ไอ้
นะครับผมนี่ครับผมเป็นหนึ่งในมิจฉาชีพนะครับผมโทรเข้ามานะฮะแหม่ เสียดายพูดภาษาไทยไม่ชัดไม่งั้นอีกนิดนึงนี่ต้อนได้ละไม่เนียนไม่เนียนไปฝึกมาใหม่ไปเรียนภาษาไทยมาก่อน
แล้ว แล้วเขาไม่บอก ไม่บอกสาขาด้วย
ไม่บอกสาขาด้วย
แต่บอกว่ามาจากไหน
โทรมาแล้วบอกว่าอันนี้ติดต่อมาเรื่องอะไรครับ <laughs> ไปฝึกมาใหม่
เออ
ไม่เนียนนะจ๊ะ
ใช่แต่ว่ามาจากไปรษณีย์ไทย
เอ้ยเดี๋ยวให้ดูเบอร์อะไร อันนี้เบอร์ขึ้นแบบโทรจากฝรั่งเศส อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับดูไว้นะฮะบวก333นะฮะ มิจฉาชีพ1,000,000%ค่ะ
จ๊ะโอ๋สรุปให้
จะสรุปให้มันมุกเก่าแล้วค่ะน้อง
โอเค